ค่ะ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูตองจะพาไปทบทวนค่ะ สิ่งที่เราเรียนผ่านมาแล้วค่ะ ในส่วนของชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำชนิดที่สามค่ะ วันนี้จะมอบหมายงานให้ทำอยู่ในสมุดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจดูค่ะ ตั้งใจฟัง เพราะว่ามีในส่วนของตัวอย่างนะคะ ที่เด็กๆจะได้นำไปตอบในสมุดของนักเรียนนั่นเองค่ะ นะคะ อ่า ชนิดของคำ ให้นักเรียนอ่านเรื่องที่กำหนดสังเกตคำที่มีอักษรสีชมพูค่ะ ว่าเป็นคำชนิดใด นะ อนาคตของชาติ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กๆทุกคนจึงควรขยันหมั่นเพียรในการศึกษา เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ดีและเก่งของครู และที่สำคัญที่สุดคือเป็นคนดีของสังคมในอนาคต โดยรู้จักทำประโยชน์ต่อสังคมรอบข้าง เพื่อมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป จากตัวหนังสือสีชมพูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ครูตองได้มาแบ่งนะคะ เป็นในส่วนของคำกริยาทั้งสี่ชนิดค่ะ ที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ คำกริยานะคะ ช่องฝั่งซ้ายนะคะ ช่องชนิดของคำกริยาอยู่ฝั่งขวามือนะคะ นะ เจริญ ขยันหมั่นเพียร เป็นคำกริยาอกรรมค่ะ รู้จักทำพัฒนา เป็นคำกริยาสกรรมค่ะ คือ เป็น มี คำกริยาต้องเติมเต็มค่ะ ดี เก่ง คำกริยาคุณศัพท์ค่ะ นะคะ ทีนี้นะ เข้าสู่ในส่วนของการทบทวนค่ะ คำกริยาคืออะไรคะ จำกันได้ไหมเอ่ย คำกริยาคือคำที่แสดงอาการ สภาพหรือการกระทำของคำนาม และคำสรรพนาม ซึ่งเป็นประธานของประโยคค่ะ คำกริยาที่ควรรู้มีสี่ชนิดคือ หนึ่ง คำกริยาอกรรม สอง คำกริยาสกรรม สาม คำกริยาต้องเติมเต็ม สี่ คำกริยาคุณศัพท์ค่ะ นะคะ มาดูชนิดที่หนึ่งค่ะ คำกริยาอกรรมค่ะ ลืมไปหรือยังเอ่ย เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรม เช่น นอนหลับ นั่ง สนุก ป่วย เงียบเหงาค่ะ ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ขึ้น เขียวนอนหลับ นักเรียนสนุกที่ได้ทำโครงงาน นะคะ นั่นคือคำกริยาอกรรมค่ะ หรือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมาตามหลังนั่นเองค่ะ ต่อมาคำกริยาสกรรมค่ะ คำกริยาสกรรมเป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมตามหลัง เช่น ตัก เตะ ขาย ใส่ ขับ แกะสลัก ตัวอย่างเช่น ตั้มตักน้ำในโอ่ง คำกริยาสกรรม คือคำว่าตัก เพราะถ้าสมมติบอกว่า ตั้มตักเฉยๆ มันก็จะเป็นนะคะ ประโยคที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่านะคะเป็นคำกริยาที่ต้องตามที่ต้องการกรรม จึงจำเป็นที่จะต้องมีกรรมมารองรับถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ หรือตัวอย่างค่ะ นุชแกะสลักแตงโม น้องเตะฟุตบอล ครูตองจะไปอย่างเร็วนะคะ เนื่องจากเป็นเนื้อหาที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ คำกริยาชนิดที่สามคือ คำกริยาต้องเติมเต็ม คำกริยาต้องเติมเต็ม เป็นคำกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเอง จะใช้เป็นคำกริยาของประธานตามลำพังไม่ได้ ต้องมีคำนาม หรือคำบุรุษสรรพนามตามหลังเสมอ แต่ส่วนเติมเต็มที่ตามหลังคำกริยานั้นไม่ถือเป็นกรรมค่ะ เช่นคำว่าเป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ มี เกิด ปรากฏค่ะ คำเหล่านี้ล้วนเป็นคำกริยานะคะ นะคะ คำกริยาที่ต้องเติมเต็มตัวอย่างค่ะ คุณน้าเป็นพยาบาล ทาราเหมือน ทาราเหมือนพ่อ เขา เขาชอบเล่นเทนนิสค่ะ โอเค อันนี้เรียงผิดนะคะ ทาราชอบเล่นเทนนิสเหมือนพ่อนะคะ ต่อมา ครอบครัวมีความเข้าใจเพราะทุกคนพูดคุยกัน อันนี้คือตัวอย่างของคำกริยาต้องเติมเต็มนะคะ ต่อมาค่ะ คำกริยาชนิดที่สี่สุดท้ายค่ะ คำกริยาคุณศัพท์ เป็นคำกริยาที่แสดงคุณสมบัติ หรือแสดงสภาพของคำนาม หรือคำบุรุษสรรพนาม ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค ไม่ต้องมีกรรมตามหลัง เช่น ฉลาด สวย เก่ง ดี เชี่ยวชาญ สวยงามค่ะ ตัวอย่าง นักเรียนฉลาดเพราะตั้งใจเรียน คำว่าฉลาดเป็นคำกริยาคุณศัพท์นะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ พวกเขาเชี่ยวชาญการทำนา อันนี้เป็นคำกริยานะคะ คำว่าเชี่ยวชาญ แหล่งท่องเที่ยวสวยงาม มักมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ คำว่าสวยงาม เป็นคำกริยาคุณศัพท์นั่นเองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูแผนผังค่ะชนิดของคำกริยาทั้งสี่ชนิดกัน นะคะคำกริยาสกรรมเป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมมาตามหลังจึงจะได้ใจความสมบูรณ์คำกริยาอกรรมเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมตามหลังค่ะคำกริยาต้องเติมเต็มเป็นคำกริยาที่ใช้ตามลำพังไม่ได้ต้องมีคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามตามหลังค่ะคำกริยาคุณศัพท์เป็นคำกริยาที่แสดงคุณสมบัติหรือแสดงสภาพของคำนามและคำบุรุษสรรพนามนั่นเองค่ะ แบบทดสอบนี้จะอยู่ในหนังสือแล้วนะคะทุกๆคนคงทำแบบฝึกหัดไปแล้วเพราะฉะนั้นลองไปเปิดดูในแบบฝึกหัด ว่าเราทำถูกต้องหรือไม่นะคะให้นักเรียนเลือกคำกริยาที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะนะคะคำว่าลูกค่ะนะคะลูกเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่คำว่าเป็นคือคำกริยาต้องเติมเต็มค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนเลือกอ๋อข้อที่สองค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนให้ชาวเรือระวังอันตรายจากการเดินเรือในระยะนี้ชนิดของคำกริยาคือคำกริยาสกรรมค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนเลือกคำกริยาที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องบอกและบอกชนิดของคำกริยาข้อที่สาม เหล่าผึ้งและผีเสื้อบินว่อนอยู่ในสวนดอกไม้ชนิดของคำกริยาคือคำกริยาอกรรมค่ะ ข้อสี่จงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มชนิดของคำกริยาคือคำกริยาต้องเติมเต็มค่ะ ข้อห้านักเรียนดีย่อมปฏิบัติตามกฎและระเบียบของโรงเรียนชนิดของคำกริยาคือคำกริยาคุณศัพท์ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการทบทวนค่ะได้ทบทวนจบลงไปแล้วให้เด็กๆเปิดสมุด วิชาภาษาไทยนะคะสมุดวิชาภาษาไทย ให้ทำดังต่อไปนี้ค่ะมีโจทย์อยู่ด้วยกันสี่ข้อนะคะให้ทำตามจำนวนข้อนะคะ ถ้าใครไม่มีสมุดภาษาไทย ให้ทำใส่สมุดแบบฝึกหัดนะคะเขียนด้านบนว่าวิชาภาษาไทยนะคะอันนี้ครูตองใส่ทำใส่สมุดภาษาไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นด้านบนไม่ต้องเขียนวิชานะคะ ให้นักเรียนเขียนคำกริยาอกรรมสิบคำพร้อมแต่งประโยคแต่งประโยคนะคะคอควายยอยักษ์หายไปแต่งประโยคค่ะไม่ต้องวาดภาพนะคะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะนอนหลับแต่งประโยคได้ว่าน้องนอนหลับค่ะ สองนะคะคำว่าขึ้นแต่งประโยคได้ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นคำกริยาอาการมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆคะสิบข้อนี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ โจทย์ข้อที่สองค่ะให้เขียนคำกริยาสกรรมสิบคำพร้อมแต่งประโยคค่ะ คำกริยาอกรรมสิบคำกริยาสกรรม คือคำกริยาที่ต้องการกรรมนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งป้องตักน้ำในโอ่ง คำว่าตักเป็นกริยาสกรรมนะคะ ข้อสองค่ะ แกะสลักค่ะ นักเรียนแกะสลักแตงโม แตงโมนะคะ ไม่ใช่แตงโมนะคะ ลบงองูออกนะคะ แตงโม นะคะ นั่นคือตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ โจทย์ข้อที่สามค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำกริยาต้องเติมเต็มห้าคำพร้อมแต่งประโยคค่ะ เขียนแค่ห้าคำนะคะ ข้อที่หนึ่งตัวอย่างนะคะคำว่าเป็น คุณแม่เป็นพยาบาลคำว่าเป็นเป็นคำกริยาต้องเติมเต็มค่ะ นะคะ ต่อมาโจทย์ข้อที่สี่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำกริยาคุณศัพท์ห้าคำพร้อมแต่งประโยคค่ะ เขียนแค่ห้าคำนะคะคำกริยาคุณศัพท์คือคำว่าฉลาดค่ะ แต่งประโยคได้ว่านักเรียนฉลาดเพราะตั้งใจเรียนค่ะ โจทย์มีแค่สี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคำกริยาอกรรมสิบคำแบ่งแต่งประโยค สอง คำกริยาสกรรมสิบคำแล้วก็แต่งประโยค สาม คำกริยาต้องเติมเต็มห้าคำแล้วก็แต่งประโยคค่ะ สี่ คำกริยาคุณศัพท์ห้าคำพร้อมแต่งประโยคค่ะนะคะ เด็กๆคะอยู่ในที่ครูตองสอนค่ะ อธิบายไปมีตัวอย่างคำค่อนข้างเยอะนะคะ เด็กๆสามารถย้อนดูและทำการบ้านในนั้นได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะทำงานให้เป็นปัจจุบันค่ะ ใครทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายภาพส่งมาในข้อความส่วนตัวของคุณครูนะคะ คุณครูจะได้ตรวจให้คะแนนค่ะ และอย่าลืมหมั่นทบทวนการเรียนนะคะ แล้วก็ร้องเพลงกิจกรรมภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย